เดิมทีใครๆก็คิดว่านี่เป็นเพียงพระพุทธรูปธรรมดา แต่เมื่อโรงพยาบาลทำการสแกนด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกน กลับพบความจริงที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญถึงกับอึ้งไปทั้งวงการ ภายในพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้กลวงเปล่า หากแต่ซ่อนร่างจริงของพระภิกษุรูปหนึ่งเอาไว้ นอกจากร่างจริงแล้วยังมีโบราณวัตถุที่ทำให้แวดวงวิชาการตื่นตะลึงไปตามๆกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีคศ 2015 ระหว่างนิทรรศการมัมมี่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งฮังการี มีการนำพระพุทธรูปปิดทองรูปพระสงฆ์องค์หนึ่งออกแสดง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ เจ้าหน้าที่จีนที่ไปชมงาน กลับจำพระพุทธรูปนี้ได้ทันที ทั้งรูปหน้า ขนาด น้ำหนัก เบาะนั่ง ไปจนถึงร่องรอยบาดแผล ล้วนตรงกับพระพุทธรูปจางกง ที่หายไปจากหมู่บ้านหยางชุน มณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนเมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนจัดแสดง พระพุทธรูปองค์นี้เคยถูกสแกน CT ไว้แล้ว และผลที่ออกมาน่าประหลาดใจยิ่ง ภายในปรากฏร่างพระภิกษุในท่านั่งสมาธิ อวัยวะภายในถูกนำออกไปแล้ว กลายเป็นมัมมี่เนื้อแท้ที่คงสภาพไม่เน่าเปื่อยมานานนับพันปี ผลการศึกษาชี้ว่าพระสงฆ์ในองค์พระนี้มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ราวคริสตศตวรรษที่ 12 หลักฐานจากตระกูลหลินในหมู่บ้านหยางชุน ระบุชัดว่าพระจางกง หรือจางฉีซาน นามธรรมว่าผู่เจ้า ได้ละสังขารในท่านั่งสมาธิ และร่างของท่านคงสภาพเป็นเนื้อแถไม่เน่า คำบอกเล่าที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นระบุว่า พระจางกงเกิดในสมัยซ่งเหนือช่วงศตวรรษที่ 11 เมื่อยังเด็กได้ย้ายตามมารดามาที่หมู่บ้านหยางชุน โตขึ้นก็ได้บวชเป็นศิษย์ภายใต้คำชี้แนะของพระเถระผู้ใหญ่ ท่านไม่เพียงแต่มีความรู้ในพระพุทธศาสนา ยังช่วยเหลือชาวบ้านบ่อยครั้ง มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือ ครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดโรคระบาด พระจางกงยอมเสี่ยงชีวิตออกหาสมุนไพรบนภูเขามารักษาผู้คน ต่อมาเมื่อท่านละสังขารในวัยเพียง 37 ปี ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย แขนขาครบถ้วน ชาวบ้านจึงเคารพยกย่องว่าเป็นบรรพจารย์ผู้สมบูรณ์ทั้ง 6 แล้วนำร่างท่านไปปิดทองสร้างเป็นพระพุทธรูปไว้สักการะในศาลาหยางชุน ซึ่งภายหลังได้รับการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นพุทธศาลาผู่เจ้า นับพันปีที่ผ่านมาควันธูปไม่เคยขาด ผู้คนเติบโตมาพร้อมเรื่องเล่าของพระจางกง เขาคือผู้พิทักษ์จิตใจของหมู่บ้าน สอนให้รู้จักกตัญญู เอื้อเฟื้อและสามัคคี หลายครอบครัวถือว่าท่านคือที่พึ่งทางใจ หากมีท่านอยู่ทุกอย่างย่อมปลอดภัย หมู่บ้านหยางชุนยังมีธรรมเนียมสืบต่อกันมา ทุกวันที่ 5 เดือน 10 ตามปฏิทินจันทรคติ จะเป็นวันรำลึกถึงการมรณภาพของพระจางกง ทว่าวันที่ 15 ธันวาคม คศ 1995 หลังพิธีรำลึกได้เพียงไม่นาน ชาวบ้านกลับพบว่าพระพุทธรูปเนื้อแท้ของพระจางกงหายไปอย่างไร้ร่องรอย ความสูญเสียครั้งนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าใครจะกล้าล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขายกย่องมากที่สุด ชาวบ้านจึงออกตามหาทั้งในวัดรอบๆเมือง รวมถึงท่าเรือใหญ่ในฝูเจี้ยน แต่ก็ไร้วี่แวว แม้เวลาผ่านไปหลายปี การค้นหาก็ยังดำเนินต่อ แต่คดีกลับไม่เคยคลี่คลาย กว่า 20 ปีผ่านไปจนถึงปี 2015 เมื่อมีข่าวการจัดแสดงพระพุทธรูปมัมมี่ในฮังการี ชาวบ้านหยางชุนก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเอง นี่คือพระจางกงที่พวกเขาสูญเสียไปนานกว่า 2 ทศวรรษอย่างไม่ผิดแน่ คำถามที่ยังคงค้างคาใจคือ พระพุทธรูปเนื้อแท้ของพระจางกงจะถูกนำกลับคืนสู่บ้านเกิดได้หรือไม่ และนอกเหนือจากร่างพระแล้ว วัตถุโบราณที่อยู่ภายในมีอะไรอีกบ้าง เรื่องราวนี้ยังคงรอการเปิดเผยต่อไป พระพุทธรูปสมัยซ่งที่ปิดทองเหลืองอร่ามองค์เนี้ย ซ่อนความลับที่สะเทือนใจอยู่ภายใน ร่างเนื้อแท้ของพระภิกษุที่นั่งขัดสมาธิอย่างสงบ ผลการสแกน CT ยืนยันชัดเจน โครงกระดูกยังคงอยู่ครบในท่านั่งสมาธิ อวัยวะภายในถูกนำออกไปนานแล้ว ช่องท้องกลับถูกบรรจุด้วยม้วนพระคัมภีร์ แต่เนื่องจากไม่สามารถเปิดออกได้ เนื้อหาในคัมภีร์เหล่านั้นจึงยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แม้พระพุทธรูปองค์นี้จะถูกจัดแสดงท่ามกลางวัตถุโบราณนับไม่ถ้วน แต่กลับดึงดูดความสนใจจากผู้ชมต่างประเทศได้อย่างล้นหลาม ทว่าในสายตาของผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุชาวจีน พวกเขาสะดุดใจทันที นี่ไม่ใช่เพียงพระพุทธรูปทั่วไป แต่คือพระพุทธรูปเนื้อแท้ของพระจางกง ที่หายไปจากหมู่บ้านหยางชุน มณฑลฝูเจี้ยน เมื่อ 20 ปีก่อน แท้จริงแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้ถูกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งฮังการีนำมาจัดแสดง โดยยืมมาจากพิพิธภัณฑ์เรนในประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่เมื่อข่าวแพร่สะพัด ฝ่ายเนเธอร์แลนด์กลับรีบถอนพระพุทธรูปออกจากการจัดแสดงทันที เจ้าของเอกชนที่ครอบครองพระพุทธรูปถึงกับยืนยันหนักแน่นว่า นี่ไม่ใช่พระจางกง แต่เป็นสมบัติส่วนตัวของตนเอง อย่างไรก็ตาม ฝ่ายจีนยืนกรานว่าพระพุทธรูปนี้คือทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่ถูกโจรกรรมไปจากศาลาพุทธในหมู่บ้านหยางชุน หลักฐานชี้ชัดทั้งจากพงศาวดีและการตรวจสอบทางวิชาการ มีทนายความจีนช่วยชาวบ้านติดต่อเจรจากับฝั่งเนเธอร์แลนด์หลายครั้ง แต่กลับไม่บรรลุผล เวลาล่วงเลยเกือบ 20 ปีนับตั้งแต่การสูญหาย และตามกฎหมายจีนกำหนดอายุความในการฟ้องร้องกำลังจะสิ้นสุดลง ทุกวินาทีจึงกลายเป็นเดิมพันครั้งสำคัญ ชาวบ้านจึงตัดสินใจร่วมมือกับทีมทนายทั้งในจีนและเนเธอร์แลนด์ ยื่นฟ้องในสองประเทศพร้อมกัน เพื่อทวงคืนร่างพระจางกงกลับบ้านเกิด ในการต่อสู้ครั้งนี้ ชาวบ้านได้เชิญหลิวหยางทนายความชื่อดัง ผู้เคยประสบความสำเร็จในการทวงคืนหัวสัตว์ทองทองเหลืองจากสวนหยวนหมิงหยวนให้กับประเทศจีน เขามารับผิดชอบคดีนี้เต็มตัว โดยมีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยประสานอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ดี เส้นทางกลับไม่ง่ายดาย ฝ่ายนักสะสมชาวเนเธอร์แลนด์ปฏิเสธเสียงแข็ง โต้เถียงกับตัวแทนหมู่บ้านอย่างดุเดือด แม้จะมีหลักฐานแน่นหนาและทีมทนายฝีมือดี แต่ศาลเนเธอร์แลนด์ก็ยังคงปัดตกคำฟ้อง แม้จะถูกปฏิเสธ หมู่บ้านหยางชุนก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงเดินหน้าต่อด้วยความเชื่อและความศรัทธา จนในที่สุดผลจากความพยายามของหลายฝ่ายก็มาถึงจุดสิ้นสุด ปี ค.ศ.
2022 ศาลสูงมณฑลฝูเจี้ยนมีคำพิพากษาให้พระพุทธรูปเนื้อแท้ของพระจางกงต้องถูกส่งคืน เพราะไม่ว่าตามหลักกฎหมายหรือจริยธรรม พระพุทธรูปองค์นี้คือสมบัติของชุมชนหยางชุนโดยแท้ เมื่อคำตัดสินประกาศออกมา ความกังวลที่กดทับหัวใจชาวบ้านมานานกว่า 2 ทศวรรษจึงได้คลายลง เบื้องหลังชัยชนะนี้เต็มไปด้วยความยากลำบากที่คนภายนอกอาจจินตนาการไม่ออก แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ชัดคือ ความศรัทธาและจิตวิญญาณไม่อาจถูกแทนที่ด้วยทรัพย์สมบัติหรือเงินทองใดบนโลกใบนี้